นั่งก็โอยลุกก็โอย เดินก็โอยไปหมด ปวดมาก โดยเฉพาะเข่ากับขาเนี่ย สวัสดีค่ะ แม่โอเองค่ะ อายุ 51 ปี แม่เนี่ยมีอาการเจ็บหัวเข่ามาหลายปีแล้วค่ะ กินยาต่อเนื่องมาก็นาน ไปหาหมอ หมอจะให้เราผ่าตัดอะ แต่สุดท้ายนะ แม่ไป search ใน Facebook จนได้มาเจอโจนิเท็กซ์นี่แหละ เขาเป็นอาหารเสริมที่ช่วยบำรุงกระดูกข้อเข่าเสื่อมโดยเฉพาะ ที่ทางคลินิกเนี่ยเขาทำออกมา เอาจริง ๆ นะ ตอนแรกอะแม่คิดหนักเลย เพราะว่าลองแบบเนี้ยมาเยอะ แต่ก็ไม่มีตัวไหนที่จะบรรเทาความเจ็บปวดของแม่ได้เลย ตอนเนี้ยแม่ลองทานไอ้โจนิเท็กซ์มาแล้ว1 เดือน อาการแม่ตอนเนี้ย ดีขึ้นมากเลยค่ะ แม่ก็เลยอยากให้ทุกคนได้ลองอะที่แม่ออกมาพูดเนี่ยอยากเป็นกระบอกเสียงให้กับคนที่เข่าเสื่อม มีอาการเจ็บแล้วก็ไม่มีทางรักษา จะได้รู้จักตัวช่วยดีๆ เอาไว้ทานกัน